สวัสดีครับ ผมนายสิรวิชญ์ ทองอนันต์ รหัส 084 สฟก 2/4 ครับ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการตั้งรหัสผ่าน Password ในวงจรเมนเมทริกสวิตช์แสดงผลออกจอ LED ครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เราเข้ามาที่โปรแกรม Proteus นะครับ จากนั้นอันนี้ผมจะมีรูปภาพประกอบให้นะครับ ว่าเราจะควรต่อยังไงต่อแบบไหน อุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ตามนี้เลย ก็จะมี PLC หน้าจอ แล้วก็ปุ่มกด แล้วก็พวกโอห์มอะไรต่างๆ นี่คือชื่อของมันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้ง หรือในขั้นตอนของการต่อสาย ก็เชิญรับชมได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ใช้ PLC 16F877A นะครับ ส่วนตัวที่2เราใช้เป็นหน้าจอนะครับ ใช้ตัวนี้แล้วก็แป้นพิมพ์นี่นะครับ ใช้เป็นคีย์บอร์ดนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ด้านมันจะไม่ตรงกับในรูปภาพนี้นะครับ เราก็กลับทางนะครับ แล้วก็โอห์มส่วนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เราก็จะตั้งค่าให้เป็น ตอนนี้มันอยู่ที่ค่า 10 กิโลโอห์มนะครับ เราก็เอาแค่ 1,000 โอห์มก็พอนะครับ 1K นะครับนี่นะครับ แล้วก็เราก็กลับทางเหมือนเดิม ครับอุปกรณ์หลักๆก็มีอยู่ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ต่อไปก็คือขั้นตอนการต่อสายนะครับเดี๋ยวขออนุญาต จัดตัวอุปกรณ์ให้ อยู่เข้าที่เข้าทางก่อนนะวันนี้เราก็เริ่มการต่อกันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืม แหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายกับ กราวนะครับ ครับผม แล้วก็ส่วนขา 17 เนี่ย ต่อกับ R1 เมาเร็วจัง แล้วก็ ตรงนี้ต่อตามภาพเลยนะครับ
เรา
ครับผมก็ต่อตามนี้เลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจ ตัวนี้ลืมต่อนะครับ นี่ตัวนี้ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย พอดีมันหลายเส้นครับ ก็อาจจะมีแบบเบลอๆลายตามานิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ดูท่าแล้วน่าจะครบแล้วแหละครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปติดตามชมการเขียนโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยผมได้เตรียมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวโค้ดเนี่ย ที่เรา ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ช้าๆนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นร้อยบรรทัดเลย ครับจบที่บรรทัดที่206นะครับ ก็ในบรรทัดที่33เนี่ย 33 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนเป็นตามคำสั่งที่ผมได้รับมอบหมายมา ก็เป็นตัวนี้ครับ 33นี่ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เป็นรหัสประจำตัวเรานะครับ ให้ครบ4ตัว ครับสำหรับโค้ดก็มีเท่านี้นะครับ ก็กดเซฟกดเซฟได้เลย อันนี้ผมขอดูว่า error ไหมนะครับ ผลสรุปออกมาเป็น zero error นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร โค้ดนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ เราก็ใส่ไปในนี้เลยนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับเป็น20ก็ใส่ นี่นะครับ กดบันทึกไปเลยจากนั้นเราก็ มาดู ผลที่ได้นะครับ นี่นะครับก็ใช้ได้แล้ว ก็โค้ด ถูกต้องนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ